โดยที่ตัวของ Dakota Johnson นะฮะเจรจาที่จะมารับบท Madame Web กับทาง Sony ครับ
หนังตะลุง SHOT NEWS
นี่คือภาพของคุณ Dakota Johnson นะฮะ Dakota Johnson นี่คือใครล่ะคิดง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลยครับอนาตาเซียจาก Fifty Shades of Grey นะฮะนางเอกของ Fifty Shades of Grey ครับผมกำลังมีการเจรจาที่จะมารับบทเป็น Madame Web ครับผม Madame Web นี่คือตัวละครที่อยู่ในจักรวาลของ Spider-Man นะโดยที่ตัวของ Dakota Johnson นะฮะเจรจาที่จะมารับบท Madame Web กับทาง Sony ครับผมแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะตัวของ Madame Web ครับผม Madame Web เนี่ยผมเปิดรูปให้ดู Madame Web ตัวนี้ แก่ๆตัวนี้แหละผู้หญิงแก่คนนี้แหละแต่ว่าพอ Dakota Johnson มารับบทนี้นะก็เป็นสาวนะเรารอดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับในครั้งนี้ Dakota Johnson นะครับพอมาเจรจารับบทเป็น Madame Web เนี่ยหลายๆคนเขาก็มีการคาดการณ์หลายๆอย่างเอาไว้นะครับพูดถึงตัวละครของ Madame Web กันหน่อยแล้วกันตัวละคร Madame Web หรือ Cassandra Webb นะครับใน comic เนี่ยคือผู้หญิงแก่ตาบอดนะครับแต่ว่ามีพลังญาณที่พิเศษซึ่งสามารถทำนายอนาคตได้นะครับตอนนี้ทาง Sony เนี่ยกำลังมีโปรเจกต์อยู่ในขั้นของการพัฒนาครับซึ่งถ้ามันออกมาเป็นจริงๆเนี่ย ทาง Sony เขาจะมีตัวละครที่เป็นตัวร้ายซูเปอร์ฮีโร่ของทาง Marvel อยู่กี่ตัวล่ะมันลองคิดกันลองคิดเล่นๆนะลองคิดเล่นๆ ตัวแรกที่รู้จักกันเลยก็คือเวนอม เวนอมมีหนังเดี่ยวมาแล้วมอร์เบียส มีมอร์เบียสใช่ไหมครับมี Madame Web ครับมี Kraven the Hunter ที่ แอรอนเทเลอร์จอห์นสันมาเล่นใช่ไหมเฮ้ยเจอว่ะเฮ้ยน่าสนใจว่ะแกจะค่อยๆทำเป็นโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ลับอะไรหรือเปล่าวะทาง Sony นะครับไงเราคอยดูกันอีกทีนะฮะว่าจะมีเรื่องอะไรโผล่มาอีกตอนนี้เท่าที่รู้มีประมาณนี้นะฮะถ้ามีเพิ่มเติมอะไรต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในโอกาสต่อไปแล้วกันนะฮะแต่ว่ารอคอยดูนะถ้า Dakota Johnson มาเล่นเป็น Madame Web จริงๆจะเป็น Madame Web ที่ไม่ได้แก่นะฮะเพราะฉะนั้นมีวิธีการบิดตัวละครหลายอย่างเลยเขาได้เทคนิคมาจาก Marvel แล้วอยู่ที่ว่าทาง Sony เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับ Sony มีวัตถุดิบที่ Marvel ปรุงเอาไว้ให้ดีมากๆอยู่ที่ว่า Sony ครับเขาจะนำเอาวัตถุดิบนั้นนะมาปรุงอาหารให้อร่อยได้แค่ไหนแค่นั้นเองครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel